สวัสดีครับ ผม YuriStarHunter ครับ กับเกมที่ท่านเราชมเอ่อนั่นก็คือ World Zero ครับผมนะครับ นี่ก็เรามากับเอ่อหมานะครับ ใช่หมา ถามว่าทำไมตอนนี้เรามาในโลกหนึ่งนะครับผม เพราะเนื่องจากว่ามีอัปเดตใหม่ครับผม นั่นก็คือ อัปเดตคลาสครับผม นี่เลยนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะมีคลาสตั้งแต่เริ่มต้นใช่ไหมครับ ตั้งแต่ นักดาบ นักเวท ขวาน ขวานเดี่ยวนะ นักเวทธาตุ ดาบใหญ่ แล้วก็ดาบคู่นะครับ สามดาวก็คือขวานคู่ ดาบโล่ แล้วก็เวทยิวครับผม สี่ดาวก็คืออ่าธนูแล้วก็ หอก แล้วก็ เคียวครับผม แต่ด้วยความที่อัปเดตใหม่มาก็คือทั้งสองคลาสเนี้ยผม Warlord กับ Summoner ครับผม ก็คือนักอัญเชิญนะผม ใช่แล้วนะครับ ผมเลือก Summoner ครับผม วิธีเราที่จะได้มันมาเนี่ย ก็คือปกติแล้วเราเริ่มเกมมาเราจะได้อันนี้เลยใช่ป่ะ ได้ทั้งสามคลาสนี้ไปฟรีๆครับผม แต่ว่าอันนี้นะครับ เราจะต้องใช้เลเวลหนึ่งร้อยในการจ่าย กับอาชีพนี้ครับผม แต่มันมีคำเตือนว่าถ้าคุณเอาคลาสนี้ไปนะครับ มันก็จะรีเซ็ตทุกอย่างครับผม ก็คือ รีเซ็ตทั้งเลเวลทั้งสถานะ แล้วก็รวมถึงเกราะที่เราใส่ด้วยครับผม เราก็จะเหลือเกราะที่มันแบบว่าเกราะเลเวลหนึ่งคาถาเลเวลหนึ่งอะไรอย่างนี้เนาะ ผมเลือก Summoner มาครับผมเพื่อที่จะ เล่นคาถาผม แต่ด้วยความที่ผมขายคาถาแดกไปแล้วครับ ประมาณนั้น ก็เลยมีแต่ดาบโล่กับธนูแค่นั้นครับ ซึ่งไม่น่าเลยไม่น่าขายไปเลย เพราะว่าผมเกือบจะทำ อ๋อแล้วก็นะครับ จากที่ผมไม่ได้เล่นนะผมมีอัปเดต เก่าๆกว่านี้นึงก็คือเอ่อ C Zero Weapon นะผม Zero of Armor ครับ แต่ผมมีธนูก็เป็น Zero Zero Bow แล้วกันเนาะ นะครับ อัปเดตใหม่มันก็ อาจจะแบบ เยอะอยู่หน่อย แล้วก็โลกหนึ่งรู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนสวยกว่าเดิมครับผม ในฉบับที่ว่ามันใหญ่ใหญ่ขึ้นครับ มาเดี๋ยวเราไป อ่าตรงนู้นกันนะผม เอาเดี๋ยวนะ มันก็จะมีแท่นวาร์ปด้วยตรงนี้นะ เออ เอ๊ะเดี๋ยวนะ โอเค เห็นว่ามันมีบอสอยู่แถวนั้นครับ เดี๋ยวเราจะไปหาบอสกันนะผมไป ตีบอสกัน ก็นะเป็น map ที่ค่อนข้างจะใหญ่มากครับผม ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้เลวร้ายนะ map มันก็ค่อนข้างดีนะครับ ใช่ค่อนข้างดีเลยนะครับ อารมณ์เหมือนเราเล่นเล่นเกมอะไรอยู่นะครับ เล่นน่าจะเป็นเกมชินป่ะ <laughs> ไม่น่าใช่ โอเคดูเหมือนบอสบอสจะตายแล้วแหละโอเคไม่เป็นไรนะครับ อ่ารู้สึกว่าเหมือนเราจะ โอเคก็นะครับเราเล่น อาชีพนี้ใช่ป่ะ ก็เดี๋ยวเราจะตีให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวเราจะเลือก dungeon ก่อนนะครับผม dungeon ตอนนี้อ่ะรู้สึกว่า มันจะเข้าด้วยวิธี warp ครับผมเราก็ warp ไปที่ หาที่ท้ายเลยแล้วกันนะครับ อ่า ชิงของทองด้วยนะเออ บอกเลยได้ว่าเป็นอาชีพที่โกงมากครับสำหรับเอ่อ Summoner ครับผม ไป let's go เอ่อด้วยความที่เอ่อ นะครับก็ผมอาจจะตีมอนแรงไปหน่อยโดยที่ตัวนี้ผมมี perk ด้วยนะครับ mod boss ครับผมนี่เลยนะครับ เรามีบอทบอสทำให้การตีมอนของเรานี่มันรู้สึกว่าสะดวกมากขึ้นนะผม นั่นแหละความโกงมันอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวนะเราจะลากให้มันมันรวมกระจุกตรงนี้นะครับ นี่เป็น skill กด F นะผม ก็คือมันชื่อท่า Soul Heaven นะครับ ดูดกันแหลกลานกระจายครับผม skill ที่สองนะครับผมน่าจะเป็นเอ่อ summon นะครับผมก็คืออัญเชิญนั่นแหละ ส่วน skill ที่สามก็คือเอ่อ Deep Explosion นะครับผมเดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะครับ combo ครับผม ก็คือถ้าเราอัญเชิญนี่มานะครับ มันก็จะมีไอ้ตัวนี้ออกมาตีแล้วถ้าเรากด R มันก็จะระเบิด นะครับผมทำ damage แรงอยู่นะครับ ใช้ได้นะใช้ได้ อ่า เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมขอรวมตรงนี้เพื่อให้ skill นี้ ผมชอบ skill ตีหมู่มากเลย มันแบบว่าเวลาเราจะลาก พวกมอนมาเงี้ย เราก็กด skill นั่นนะฮะ ส่วน skill นี้เดี๋ยวเราเก็บไว้ใช้กับบอสครับผม มันคือ super summon นะผม บอกได้เลยว่าโคตรเท่ครับผม เท่ระเบิด เดี๋ยวหนึ่งนะผมขอลากไอ้ไอ้หมูป่านี่ก่อน ไอ้หมูป่าเลยอย่าให้มัน ตีโดนนะ เพราะว่ามันดูดเลือดได้นะครับ เลเวลนี้ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ถ้าเลเวลร้อยน่ะรู้เรื่องครับ แม่งหิวสู้เลย แล้วก็ลากให้มันอยู่ในหลุมดำแล้วกัน สามารถเอาสัตว์เลี้ยงที่มีมีชื่อว่าผีเสื้ออะไรสักอย่างอ่ะ ผีเสื้อสายเปิด black hole ครับผม มันจะดีมากเลยถ้ามีผีเสื้อนะ แต่ว่าผมมีหมาจิ้งจอกที่ใส่ perk มาแล้วนะผม ก็ไม่ต้องไม่ต้องเครียด อย่างน้อยหมาก็ช่วยฮิวเรานะครับ อืมนี่ดูเลย เรียบร้อย อืมสีขาวสวยนะ ถามว่า skill นี้ใช้ได้มันก็ไม่เลวนะ ผมเลือกสาย summoner มาเพราะว่าผมเคยเล่นนักเวทเมื่อเริ่มต้นเมื่อต้นๆก่อนนะถ้าไปย้อนคลิปได้ก็ดูเอาแล้วกันนะ ผมเคยเล่นนักเวทมาแล้วไง แต่พอมามี summoner รู้สึกว่ามันรู้สึกสบายกว่านี้มันรู้สึกสบายกว่าไอ้นักเวท starter นี่อีกอ่ะ คือมันตีหมู่ได้ไง จัดว่าดีนะครับจัดว่าดี ส่วนในไออาชีพเอ่อ warlord นี่ผมว่าผมไม่สะดวกรีวิวสักเท่าไหร่นะครับก็เอาอาชีพนี้ไปเลยแล้วกัน summoner เนาะ ผมขอรีวิวไปเลยแล้วกัน โอ้ยติดพิษติดพิษติดพิษ โอ้ย summoner กูตายหมดเลย วิญญาณพุ่งกระจายเลยครับ จริงๆผมจะใส่กรอบกันพิษมาเนี่ยแต่ผมลืมกรอบไปแล้วว่ะ ใส่เท่าที่มีแล้วกันเออ เอาเท่าที่มี เออแล้วทำไมผมไม่ใส่เกราะไอ้ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโลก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 ละโลกละ อ่าโอเค เลเวลผม up เป็นสิบหกละ เอ่อ level up เกินสิบหกสามารถไปโลกสองได้แล้วนะเดี๋ยวผมขอฆ่าบอสนี้ก่อนจะได้ไปโลกสองเนาะ เราก็เล่นไปเรื่อยๆแหละก็คือเลเวลร้อยแล้วก็มากลับเริ่มต้นใหม่กับอาชีพใหม่ที่มีชื่อว่า Summoner แหละนะ ก็เหมือนเอาเลเวลร้อยไป ไปจ่ายนะครับผม อ่า มาละ เฮ้ยเฮ้ยมึงมึงมึงมันนี่หน่อยมึงมานี่หน่อย เออตีดิ นั่นแหละ โหดนะตัวนี้แต่ว่าอยู่ได้ไม่นานครับก็ตาย ก็จัดว่าดีนะครับสำหรับเอ่อตัว Summoner Super Summoner เฮ้ยกูติดใบ ผมติดใบผมติดใบเดี๋ยวแป๊บนึงติดใบครับติดใบ เดี๋ยวไอ้คนใหม่มันก็จะแบบว่าสงสัยว่าเอ๊ะทำไมชุดนี้มันสวยๆจังเลยนะครับ อ่าชุดพวกนี้นะก็สามารถซื้อได้จากเอ่อ Clash Shop ได้ครับผมนี่ก็ ซื้อเป็น ชุดประจำวันนะก็ใช้ประมาณพันแปดพันแปดนะผม จริงๆเติมก็ได้นะครับเติมจากอันนี้ก็ได้เติมเอาแต่ว่าผมฟาร์มครับผมก็เลยได้คริสตัลไปซื้อครับผมคริสตัลสีม่วงไปซื้อ ได้จากการฟาร์มนี่แหละ อยากได้ชุดไหนก็เล็งเอาไว้แล้วกันเออเล็งสีเล็ง detail ของตัวเองเอาไว้ให้ดี นะครับ อ่ะทีนี้บอสก็ล่างสองละ ระหว่างรอมัน warp ก็ มีห้าตัวนี่มันดีนะ เหมือนแบบไอเนี้ยค่ามันเหมือนค่าของธนูอ่ะก็คือสะสมเกตให้ให้ตันอ่ะ แล้วก็ใช้ ulti นะครับผมแต่ว่าดีนะ อ่าโอเค เกลือนะมีเกลือ กรอบเกลือ ไม่ได้ของส้มไม่เป็นไรครับไม่ซีเรียสเท่าไหร่ โอเคก็นะครับ จบไปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับก็สำหรับเอ่อ รีวิวตัวอาชีพเอ่อ อาชีพไอเนี่ย อาชีพ Summoner นะครับผม ก็ถ้าใครสนใจก็มาเล่นกันได้ครับผมก็ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผม ก็เข้ามาเล่นกันเลือกอาชีพได้ก็คือเริ่มต้นก็คือสามอาชีพนี้ นะครับอันนี้ต้องเก็บมาเก็บมาจากบอสเมื่อกี้ผมเก็บไม่ทันนะผมแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมก็คือวิธีฟาร์มไอ้พวกนี้ก็คือเก็บได้จากบอสนะ ถ้าจะปลดเอ่ออาชีพต่างๆเนี้ยเอ่อเก็บได้จากบอสเท่านั้นนะผม เนาะโอเคประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์ก็กดแชร์ก็กด subscribe กับ channel นี้เจอกันในเอ่อคลิปหน้าหรือ stream หน้าครับผมก็มีเกมอะไรน่าสนใจอีกเยอะเลยนะครับผมก็ รอชมกันได้ครับผมไปแล้วแล้วเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับ